เรามีครอบครัวที่อบอุ่นนะฮะมีรถมีบ้านเป็นของตัวเอง
ไปสู่ความสำเร็จอย่างแน่นอน
คุณสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้ทั้งชีวิต
ดิฉันกับสามีได้ทำธุรกิจระบบเครือข่ายมาเป็นระยะเวลาประมาณ 20 ปีนะคะ วันนี้ได้มาอยู่ที่บริษัท Prima Life Time นะคะ ก็มีความมั่นใจยิ่งขึ้น
เราสองคนได้พิสูจน์แล้วว่าเป็นบริษัทที่ดีที่สุดณปัจจุบันนี้
ทำงานมาเกือบ10 ปีนะครับ วันหนึ่งได้มาถึงจุดค้นพบตัวเองว่า เราทำงานไปเราถูกซื้อเวลาไปเรื่อยๆ เมื่อถูกซื้อเวลาไปแล้วรู้ว่าตัวเองวันหนึ่งก็ต้องออก ผมได้ออกมาทำธุรกิจส่วนตัว ปรากฏว่าก็ไปไม่รอด จนเพื่อนคนหนึ่งดึงเข้ามาสู่ธุรกิจเครือข่าย สิ่งที่เราไม่ได้คาดหวังแต่กลับทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จ ตัดสินใจได้เลยครับกับธุรกิจ prima life time
อดีตดิฉันเคยเป็นผู้จัดการบริษัทเครื่องสำอาง และเป็นวิทยากรบรรยายเครื่องสำอางมานานกว่า 5 ปี ไม่มีเงินเก็บ แล้วก็ไม่มีเวลาให้กับครอบครัว จนกระทั่งได้มาเห็นสามีเข้าสู่ธุรกิจเครือข่าย และมีรายได้เพิ่มมากขึ้น จึงทำให้ดิฉันสนใจและเริ่มเข้าสู่ธุรกิจเครือข่ายนี้
มีคนมาเล่าให้ฟังว่าธุรกิจเครือข่ายเป็นธุรกิจที่สวยงาม เป็นธุรกิจที่ทำให้เราเนี่ยมีรายได้เร็ว และที่สำคัญคือเป็นธุรกิจที่ทำให้เราเกษียณอายุในการทำงานได้ แต่รายได้ไม่หายไป ซึ่งตรงนี้ทำให้ตัวเองสนใจ อยากจะศึกษาว่ามันเป็นจริงอย่างที่เขาพูดไหม ต้องขอขอบคุณบริษัท prima life time ที่ทำให้ตัวดิฉันเนี่ยก้าวเข้ามาศึกษาเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายอย่างจริงจัง ดิฉันได้ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัท prima life time พอได้ใช้แล้วประทับใจในผลิตภัณฑ์มากๆเลยนะคะ และที่สำคัญคือบริษัทของเรามีโรงงานเป็นของตัวเอง ซึ่งณตรงนี้ทำให้ตัวดิฉันตัดสินใจเข้ามาศึกษาบริษัท prima life time อย่างจริงจัง
วันนี้ผมตัดสินใจทำธุรกิจ prima life time เพราะผมเชื่อว่าบริษัท prima life time มีศักยภาพและความพร้อมในหลาย ๆ ด้าน
ดิฉันได้ร่วมลงทุนกับบริษัท prima life time โดยการเปิดคลังสินค้าที่จังหวัดนครสวรรค์ เพราะดิฉันเชื่อมั่นในคุณภาพของสินค้าที่สามารถตอบโจทย์ได้ทุกความต้องการ และดิฉันมั่นใจผู้บริหารว่าสามารถนำพาพวกเราก้าวเข้าไปสู่ความสำเร็จได้ค่ะ
ผมเรียนจบมาทางด้านวิศวกร และได้เข้าทำงานกับบริษัทก่อสร้างยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่ง หลังจากผมทำงานประจำได้ 3 ปี ผมก็ลาออกมาทำธุรกิจส่วนตัว ผมมีรายได้อยู่ประมาณ 30,000 ถึง 40,000 บาทต่อเดือน จนผมได้มาพบกับธุรกิจเครือข่าย ผมใช้เวลา 17 เดือนในธุรกิจเครือข่าย สามารถสร้างรายได้ได้มากถึง 4 ล้านบาทครับ
ดิฉันทำธุรกิจส่วนตัวมาเป็นเวลา 8 ปี แต่มีความรู้สึกว่าธุรกิจที่ทำไม่มีความมั่นคงเลย จึงได้มองหารายได้เสริม จนกระทั่งมาได้พบกับบริษัท prima life time และได้ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ ซึ่งเกิดความประทับใจ และดิฉันเองได้แนะนำผลิตภัณฑ์ให้กับเพื่อนๆทำให้สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำขอบคุณ prima life time ค่ะ
ธุรกิจเครือข่ายเป็นธุรกิจมหัศจรรย์ สามารถกำหนดรายได้ด้วยตัวของดิฉันเอง และสามารถย่นระยะเวลาการทำงานทำให้เป้าหมายในชีวิตของดิฉันสำเร็จได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ
ผมตั้งเป้าหมายว่าจะต้องสร้างรายได้หลักแสนต่อเดือน ผมทำได้ คุณก็ทำได้ครับ
ผมกล้าที่จะเลือกไม่ใช่เลือกที่จะทน แล้วคุณล่ะกล้าที่จะเลือกเหมือนผมไหม
บริษัท prima life time ให้เงินให้เวลาให้อิสระกับดิฉันได้จริงๆ
อย่ากลัวในสิ่งที่ท่านยังไม่เคยสัมผัสนะครับ ถ้าท่านลองได้สัมผัสกับทีมงานของเรานะฮะเรามีระบบที่คอยรับรองท่านนะครับในการทำงาน เพราะฉะนั้นท่านเองตัดสินใจได้เลยครับกับธุรกิจ prima life time รับรองว่าประสบความสำเร็จแน่นอนครับ ยืนยันครับ
Prima Life Time.